ครับวันนี้จะมาเพาะ ผักสวนครัวไว้กินครับเพาะในกระถาง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะเพาะต้นอะไร ครับและนี่คือ ที่เพาะไว้แล้วครับมี อันนั้นว่านหาง ก็ครอบไว้เพาะไว้ ตั้งแต่คลิป แรกๆครับ แล้วก็มีสับปะรด และตรงนี้ว่าจะหาที่ปลูกลงดินครับ ใส่กระถางไว้ก่อนแล้วก็มี สะระแหน่ครับสะระแหน่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ watercress ครับ มันจะมี watercress ที่ใบใหญ่กว่านี้ก็มีครับ แต่ ไม่รู้ตรงนี้กระถางหาไม่เจอครับไม่รู้ไปซุกไว้ไหน แล้วก็จะมี พวก ผักชีฝรั่งครับ ผักหอมเปรย์นั่นแหละครับ ที่เพาะไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนู้นผมก็จำไม่ได้ว่า กี่เดือนเพราะผมไม่ค่อยจำอะไรเลย แล้วก็เนี่ยฮะ ตัวเนี้ย ชอบกลิ่นมันมากครับ ต้นอะไรนะ ลืมชื่อไปเฉยๆกุ้ยช่ายไม่ใช่ เข่งช่ายครับ ผมชอบพูดสลับกันกุ้ยช่ายเข่งช่าย นี่ต้นเข่งช่ายครับน่าจะใช่ครับ คือซื้อมาจาก ตลาดนัดนะครับ เอามาทำกับข้าวแล้วก็เหลือ ต้นมันอย่างนี้ครับ ต้นมัน ที่มีรากติดหน่อยแล้วก็ตัดเอาใบมันไปใช้แล้วก็ทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเพาะต้นนี้ครับ เพาะไว้อีกกระถางหนึ่งครับ เวลาเพาะก็ไม่ยากครับก็ เอาดินใส่กระถางนี่ครับ ดินใส่กระถางไว้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มครับดินทั่วไปก็ได้ครับดินถุงที่เขาขายครับ แล้วก็ มีต้นนี้ครับ อะไรนะเข่งฉ่ายจะลืมชื่ออีกแล้ว เข่งฉ่ายครับแล้วก็ เวลาเพาะก็ เอา หาไม้ก็ได้ครับจิ้ม จิ้มให้มันเป็นรูครับให้ดินเป็นรู
เขาใส่เอนะใส่เหยือกแล้วก็ใส่ร่อง
จิ้มลงไปเลยครับกี่รูก็ว่ากันไป
ใส่แก้ว
นี่ผม4รู มี4ต้น
โอ๊ย
ก็เสียบลงไปอย่างนี้เลยครับ
พรุ่งนี้เขาจะเอารถเขามาทำรถแล้วมั้งรถ เป็นอะไรก็ไม่รู้
เสียบลงไปเลย
ซ่อมแม่งเป็นรถ
เสียบลงไป อันนี้ก็เสียบลงไป ก็ มันก็อาจจะไม่รอดทั้งหมดหรอกครับ บางต้นมันอาจจะเน่าก็ รอดแค่ไหนก็ช่างมัน ก็แล้วแต่ครับก็คือ เราไม่ได้ซีเรียสตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามีสำรองอยู่แล้วกระถางนึงถ้า ไอ้พวกนี้มัน ปลูกง่ายครับแล้วก็ราคาถูกเวลาเราซื้อมาบางทีเหลือๆแล้วก็ เอามาเพาะ เป็นต้นใหม่ได้ครับก็ลองไปทำดูครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขและก็ จงรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ
ที่ไม่หั่นหมูไปลวกเพราะว่าเดี๋ยวหมูจะแข็งนอนต้องลวกทั้งหมด เสร็จแล้วค่อย หั่นทีหลังเพราะว่าหมูเนื้อข้างในมันจะเหนียวแล้วก็เก็บกับ
เกะกะไปนั่งให้เป็นที่ไป